วันนี้พามาชมการอัปเกรดช่วงล่างนะครับ พี่ใหญ่ Tiger คันนี้เป็นชุดช่วงล่างนะครับ ที่จะอัปเกรดวันนี้ แล้วก็พร้อมทั้งบำรุงรักษานะครับ และ maintenance ของเดิมด้วยครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เจ้าปัญหาหายากมาก พวกยางหุ้มเพลาเออและอุปกรณ์ที่เป็นลูกหมากพวกต่างๆนะครับ เราอัปเกรดและปรับปรุงให้หมดเลยครับ ซึ่งสิ่งที่อัปเกรดวันนี้จะมีตัว Z-Link ครับ มีปีกนกสำหรับตัวยกครับ มีสลักปีกนกครับ มีคานรับเพลาขับหน้า แล้วก็มี torsion bar ครับ ที่เป็นสเปคยก เพราะก่อนหน้านี้ลูกค้ายกมาโดยการตั้ง torsion bar ครับทำให้เกิดการแข็งกระด้างครับ ขับแล้วไม่สบายตกหลุมแล้วมันสะเทือนมากๆ วันนี้เลยอัปเกรดชุดใหญ่ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกล้องยาครับ พวกปีกนกยกตรงรุ่นครับ พวกยางต่างๆที่เสื่อมสภาพนะครับ ลูกหมากบนล่างหรือลูกหมากตัวอื่นครับ พวกบูชของปีกนก เราอัปเกรดใหม่ทั้งหมดพร้อมทั้ง torsion bar สำหรับยกโดยเฉพาะครับจาก Iron Man พวกสลักต่างๆครับ อีกทั้งนะครับคันนี้ใส่โช้คมาค่อนข้างตึงตังอยู่ เราก็รีวาลให้ใหม่นะครับ ให้ความนุ่มนวลมากขึ้น ยุบได้เยอะขึ้น เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ นี่ออกมาแบบนี้เลย คันนี้นะครับติดตั้งตัว Z-Link เป็นตัวบูชยางนะครับ แบบเชื่อมแขนสีแดงเพื่อความแน่นกระชับ แล้วไฟหน้ามันเหลืองครับ เราเลยขัดไฟหน้าให้ใหม่ด้วยครับ ให้มันขาวผ่องมากขึ้น จากนั้นนะครับก็ล้างทำความสะอาดช่วงล่างและเคลียร์ช่วงล่างให้กับลูกค้าใหม่นะครับ อันนี้เป็นช่วงล่างที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็จะออกมาแบบนี้ครับ ก็ดูสดใสมากขึ้น สวยงามมากขึ้นครับสำหรับคันนี้ทำสเต็ปยกสองข้างหน้าด้านหลังครับ ด้านหลังเราลองก้อนเพราะว่าไม่อยากให้มันแข็งมากขึ้นครับ เพื่อความนุ่มนวลแล้วเราก็รีวาลใหม่ครับ ให้จังหวะขายุบยุบได้เยอะขึ้น แต่ไม่ย้วยแน่นอนเพราะเรามีZ-Link ในการควบคุมการย้วยของรถอยู่ครับ ก็โค้งดีขึ้นนุ่มนวลขึ้น สำหรับ Tiger คันนี้นะครับก็เป็นตัว ดี โฟร์ ดี นะครับ โฉมสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็นวีโก้ทรงหล่อเลยครับ ใส่ล้อแบบหยดน้ำเล็กๆ สูงๆหล่อๆ ยกสองนิ้วครับ เป็นคุณปู่ที่ดูดีมากครับ แล้วขับดีมากด้วยสำหรับด้านหน้านะครับ เราก็ปรับให้มันนุ่มขึ้น แล้วก็เปลี่ยน torsion bar ใหม่เพื่อความนุ่มนวลมากขึ้นครับ ทรงสวยเลยครับ สูงกำลังดี หล่อกำลังดี และขับดีมากๆด้วยครับ